นี่คือกางเกงผ้าไหมเย็นที่เหมาะมากสำหรับใส่ในฤดูร้อน มีบ้างไหมชายคนไหนที่ชอบเหงื่อออกในช่วงฤดูร้อน ฉันแนะนำว่าคุณควรลองใส่ดู มันมีความรู้สึกเย็นตัวเอง มันทำจากผ้าไหมนม เพิ่มผ้าตาข่าย air condition มีความโปร่งสบายมาก ดังนั้นเมื่อคุณใส่ในช่วงฤดูร้อน ไม่ว่าคุณจะนั่งนานในรถ หรือเดินทางประจำวัน หรือทำกิจกรรมกลางแจ้งเช่นตกปลาหรือปีนเขา การใส่มันไม่เพียงแต่ทำให้คุณรู้สึกเย็น แต่ยังไม่รู้สึกตึงเลย มันเป็นผ้ายืดหยุ่น เพราะเราได้เติมส่วนผสมของไหมพรมไอซ์ไนลอน จาก หนึ่งร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ กิโลกรัม คุณสามารถสวมใส่มันได้อย่างมั่นใจ
มีบ้างไหมชายคนไหนที่ชอบเหงื่อออกในช่วงฤดูร้อน แต่ปกติไม่ชอบใส่กางเกงขาสั้น ฉันแนะนำว่าคุณต้องมีกางเกงผ้าไหมเย็นตัวนี้ มันมีความรู้สึกเย็นตัวเอง โปร่งสบายมาก และไม่เกิดการขึ้นขนหรือขึ้นกร ชายหนุ่มจะใส่ หญิงสาวจะชอบ
เมื่อวันซื้อกางเกงยีนสองตัวให้แดด แดดโอนเงินให้หลายหมื่น คุณภาพของกางเกงตัวนี้ดีจริงๆ ไปถึงฝรั่งเศสถึงรู้ ชายที่มีการแสวงหาในชีวิต มีรสนิยมที่ดีกำลังใส่ยีนตัวนี้ ยีนตัวนี้ขับรถไม่ต้องถอด ใส่ไปทำงานสบายมาก ตอนนี้ราคาคุ้มค่าจริงๆ ยืดหยุ่นมากไม่อึดอัด ไม่ว่าคุณจะหนัก เก้าสิบ กิโลหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโล ใส่แล้วดูมีระดับและโชว์สัดส่วน คุณภาพดีมาก สามารถใส่ได้สามฤดู ตอนนี้ขายตรงจากโรงงาน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งถ้าชอบก็หยิบสองตัวกลับบ้านไปลองสิ